tded7mom เราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจจารเฮ้ยทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันพฤหัสที่ 9 ตุลาคม ค.ศ. 2025 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลกระชับมิตร อุซเบกิสถานชนะคูเวต 2-0 โรมาเนียชนะมอลโดวา 2-1 โปแลนด์ชนะนิวซีแลนด์ 1-0 อังกฤษชนะเวลส์ 3-0 โมร็อกโกชนะบาห์เรน 1-0 ผลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลกระชับมิตร U19 มอนเตเนโกร U19 เสมอรีพับลิกออฟนอร์ทมาซิโดเนีย U19 ผล 0-0 ผลฟุตบอลเวิลด์คัพ 2026 แอฟริการอบคัดเลือก บุรุนไดแพ้เคนยา 0-1 แอลจีเรียชนะโซมาเลีย 3-0 ลิเบเรียชนะนามิเบีย 3-1 มาลาวีพบกับอิเควทอเรียลกินี เลื่อนการแข่งขัน บอตสวานาแพ้ยูกันดา 0-1 โมซัมบิกแพ้กินี 1-2 ผลฟุตบอลเวิลด์คัพ 2026 ยุโรปรอบคัดเลือก ฟินแลนด์ชนะลิทัวเนีย 2-1 มอลตาแพ้เนเธอร์แลนด์ 0-4 หมู่เกาะแฟโรชนะมอนเตเนโกร 4-0 ไซปรัสเสมอบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา 2-2 เบลารุสแพ้เดนมาร์ก 0-6 สกอตแลนด์ชนะกรีซ 3-1 ออสเตรียชนะซานมาริโน 10-0 สาธารณรัฐเช็กเสมอโครเอเชีย 0-0 ผลฟุตบอล AFC เอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก บรูไนดารุสซาลามแพ้เยเมน 0-2 ปากีสถานเสมออัฟกานิสถาน 0-0 ศรีลังกาชนะเติร์กเมนิสถาน 1-0 สิงคโปร์เสมออินเดีย 1-1 ลาวแพ้มาเลเซีย 0-3 เวียดนามชนะเนปาล 3-1 ไทยแลนด์ชนะจีนไทเป 2-0 ทาจิกิสถานชนะมัลดีฟส์ 2-0 บังกลาเทศแพ้ฮ่องกง 3-4 เลบานอนชนะภูฏาน 2-0 ซีเรียชนะพม่า 5-1 ผลฟุตบอลยูฟ่า U21 แชมเปี้ยนชิพ 2027 รอบคัดเลือก สกอตแลนด์ U21 ชนะยิบรอลตาร์ U21 12-0 อันดอร์รา U21 ชนะคาซัคสถาน U21 1-0 นอร์เทิร์นไอร์แลนด์ U21 ชนะมอลตา U21 2-0 ผลฟุตบอล U20 เวิลด์คัพ 2025 ในชิลี USA U20 ชนะอิตาลี U20 ผล 3-0 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ด7มัม@gmail.com ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ด7แม่นะครับ